อ่ะเราจะมาเริ่มขั้นตอนการปลด Vivo วาย สิบห้า เอส อันนี้เป็นขั้นตอนใหม่นะ ใช้โปรแกรม อาร์ ที ซี แค่ตัวเดียว เดี๋ยวพี่จะบอกรุ่นที่ว่าใช้หลักการนี้ในการปลดนะ จะมี Vivo วาย สิบห้า เอส วาย ศูนย์สอง เอส วาย ศูนย์สอง วาย สองสอง วาย สองหนึ่ง ใช้หลักการเดียวกันหมดแล้วนะ แล้วก็ วาย สิบหก เปิดเข้า อาร์ ที ซี Tool เลย แล้วก็เลือก Magnitech แล้วมาเรียกตรงเลือกตรงนี้ Vivo Vivo Preload Special อ่ะแล้วก็มาเลือก Service อ่ะดูตามพี่นะ แล้วก็มา Bootloader แล้วก็มาเลือกตรงนี้คือ Unlock Bootloader อ่าโอเค แล้วกดดูจ็อบไปเลย ตัวนี้เราปิดเครื่องได้เลย อ่ะพอเราปิดเครื่องแล้วนะ เสียบสายได้เลย ตัวนี้เราไม่ต้องไปกดอะไรมันนะ คือสามารถเสียบสายได้เลย อ่ะ ตัวเครื่องก็จะวิ่ง แล้วจะ backup I M E I ไปในโฟลเดอร์ของ อาร์ ที ซี ที่อยู่ใน Drive C ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ เวลาเรามีปัญหาเราจะได้ไปแก้ไขได้ นี่มันจะ backup ให้ครับอ่ะพอเครื่องบูตเสร็จแล้ว อ่ะ เรากดสามปุ่มเลย นี่มันจะขึ้นหน้านี้นะ ดูตัวหนังสือ ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้แสดงว่าเรา unlock bootloader สำเร็จ ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้ละ เรากดสามพอเรา unlock boot เสร็จนะ เรามาเลือกตรง write write แล้วนี่คือ อาร์ ที ซี เลย เลือกเป็น อาร์ ที ซี firmware แล้วก็มาเลือกไฟล์ปลดได้เลย อ่ะ อันนี้เลือกไฟล์ปลด กลายเป็น อันแรกต้องเป็น unlock เอ็ม ดี เอ็ม นะ แล้วก็กด flash อ่ะ แต่เครื่องตัวนี้มันติดอยู่นะอ่ะเราจะโปรแกรมก็จะวิ่ง ตอนนี้เครื่องจะยังไม่ติดมานะ โปรแกรมไฟล์ปลดล็อกรายเดือนจะอยู่ใน อาร์ ที ซี เลยนะครับ จะมีปุ่มดาวน์โหลดให้อยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเข้าไปเลือกไฟล์ได้เลย เขามีหลายไฟล์มากเลยครับ
จนเจอไหนๆแล้วฉันต้องคู่เธอเสียเวลารอเสียดายการเจอบางคนที่ทำให้หัวใจรู้สึกดีมันเป็นอะไรที่ห ไม่ง่ายเลยหนึ่งคนนี้แล้วต้องรออะไรเธอนั้นต้องรออะไรบอกรักให้ฉันได้ฟังสักที รักแล้วรอ
เดี๋ยวผมขอ stop ไว้ก่อนนะ
อะไร
จนกว่าเกือบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอต่อให้ เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปยาว
กับเธอคนเดียว
อ่ะ ตอนนี้ผมจะรอให้มัน flash user data เสร็จก่อนนะครับ
สั้นไปหน่อยไหม ง่ายไปหน่อยไหม
รอ flash user data เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะใส่ไฟล์ที่สองได้
นอนหลับคืนนี้ฉันคงฝันดีและฝันถึงเธอ ไปนอนก็พูดมันไปส่วนเธอ
อ่ะ พอ flash user data เสร็จแล้ว
ไม่รู้
เครื่องจะบูตติดดับอยู่ประมาณสองรอบนะครับ แต่เราไม่ต้องไปสนใจ เรากด browse ไฟล์ได้เลย browse มาเป็นไฟล์ที่สองรอได้เลย อ่ะ อันนี้เราไม่ต้องไปติ๊กอะไรออกเหมือนเดิมครับ
แต่มันกลับใช้
เรากดแฟลชได้เลย ก่อนพอเรากดแฟลชแล้วเรากดสามปุ่มพร้อมกันนะครับ กดแฟลช
บอก
เอาใหม่นะ เอาใหม่ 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 อันนี้มันติดดับอยู่ อึ๊บ เดี๋ยวผมขอ stop โปรแกรมก่อน
ใจไปหมด
อ่ะ ตัวนี้มันค้างอยู่นะ เดี๋ยวผมขอปิดเปิดโปรแกรมใหม่อีกทีนึง ขอปิดโปรแกรมใหม่ทีนึงนะ
YouTube Premium คือ YouTube แบบไม่มีโฆษณา และมาพร้อมกับแอป YouTube Music ทดลองใช้ฟรีหนึ่งเดือน
ตัวนี้เท่ากับว่าเราเหลืออยู่แค่ไฟล์เดียวที่เราจะปลดล็อก ตรงนี้มันก็จะติดดับอยู่อย่างนี้แหละ หลังจากแฟลชไฟล์เสร็จ อ่ะ ติ๊กที่ Magnetek นะครับ ตรงนี้เรามาเลือกเหมือนเดิมเลย Vivo Preload Special แล้วก็มา Write เลือกแค่นี้ครับ แล้วก็มา อาร์ ที ซี Firmware แล้วก็มา Browse ไฟล์เลย อย่างเมื่อกี้เราพลาดอยู่ไฟล์สองเนาะ อ่ะ ติ๊ก Auto Backup ออกได้เลย กดแฟลช พอเรากดแฟลชแล้ว เรากดตัวนี้สามปุ่มพร้อมกันเลย จนกว่าจอมันจะดับนะ อ่ะ จนกว่าจอมันจะดับ พอดับแล้วเราสามารถปล่อยมือได้เลย อ่ะ เราปล่อยมือได้เลย อ่ะ มันก็จะวิ่ง เมื่อกี้ที่ผมพลาด ผมพลาดตรงที่ผมไม่ปล่อยให้มันไปค้างโลโก้ก่อน มันถึงได้พลาดต้องปิดโปรแกรมใหม่ ถ้าเกิดผมปล่อยมันค้างโลโก้แล้วกดสามปุ่มพร้อมกันแล้วปล่อยให้เครื่องมันดับมันก็จะติดเอง ครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอนปลดเสร็จนะครับ คือตอนนี้ขั้นตอนทั้งหมดอะเสร็จแล้ว เรามาดูตอนเสร็จ เดี๋ยว test การใช้งานให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่คือเราหลังจากปลดล็อกเสร็จนะ นี่เราจะมา test การ test เครื่องว่าติดรายเดือนหรือเปล่าของ Vivo วาย สิบห้า เอส กดปุ่มโทรออกนะครับ ดอกจันสี่เหลี่ยมสองสอง ห้า สี่เหลี่ยม อ่า สี่เหลี่ยม เรามาเลือก หาตรงคำว่า Custom Type นี่ครับ จะเป็น ที เอช นวลๆ คืออย่างเงี้ยเราปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มี Operator ของ เอ เอส ดี แท็ก หรือ True สามารถใส่ได้ทุกค่ายแล้วครับ ขั้นตอนการปลด Vivo วาย สิบห้า เอส มีแค่นี้นะครับ